โอ้โห มันหมดยุคของลูกบิดประตูแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย ลูกบิดประตูแบบนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ และอาจจะไม่สะดวก เดี๋ยวเราติดตั้ง digital door lock เข้าไปแทนที่ตรงนี้ดีกว่าครับ เพื่อความสะดวกและทันสมัยแข็งแรงแน่นอน ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ลองสแกนนิ้วมือดูครับผม ตรง area ตรงมือจับกลมๆไฟเขียวนี่ก็โยกเปิดได้ สะดวกนะครับทีนี้นี่คือล็อกที่แข็งแรงครับ พอเราปิดปุ๊บเขาจะล็อกอันเดียวก่อน พอเราโยกการโยกขึ้นผมพี่ลองโยกการโยกขึ้นครับเนี่ยมันจะมีล็อกสี่อันจะปลอดภัยมาก ประตูเราเปิดออกนอก คนที่ยังงัดเนี่ยพวกโจรโจรกรรมจะงัดแงะตรงนี้ออกได้เลย แต่ถ้าเราใส่ double lock ตรงนี้เข้าไปคือปลอดภัยแน่นอน ต้องลองสแกนดูปุ๊บแล้วก็ยกบิด อ่ะปิดเข้าไปปุ๊บอันนี้ล็อกแล้วอัตโนมัติคีย์การ์ดแตะเปิดได้ แต่ก็ยกเปิดใช่ครับผมแต่สิ่งสำคัญของการติดตั้งกลอนประตู digital door lock แล้วกุญแจก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับกรณีแบบเครื่องมีปัญหานะครับใช้กุญแจเปิด เราไม่ควรเก็บกุญแจไว้ในห้องหรือในบ้านเด็ดขาดเลย ใช้กุญแจได้ครับตรงนี้ แล้วก็บิดเปิดอย่างนี้ ไม่ต้องการให้ใครมารบกวนเรา เราก็บิด deadlock ตรงนี้ไว้ได้ หมายความว่าคนด้านนอกเขาจะเปิดประตูเข้ามาไม่ได้เลย และอุปกรณ์มันก็ใช้แค่ถ่าน สอง เอ alkaline เพียงสี่ก้อนเท่านั้นครับ อายุการใช้งานก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ครั้ง ตีซะว่าถ้าวันละสิบครั้งก็อยู่ได้หนึ่งปี ปิดเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ฟังก์ชันของรุ่นพวกนี้มันก็จะมีทั้งรหัส การ์ด ลายนิ้วมือ มือถือ แล้วก็กุญแจ ใช้มือถือปลดล็อกเป็นระยะบลูทูธครับ ต้องการปลดล็อกระยะไกลแบบออนไลน์ได้นะต้องซื้อ gateway เพิ่ม มันจะมี ยู เอส บี power supply อยู่ใต้ล่าง กรณีถ่านหมดกระทันหัน เราใช้ตัวนี้ power bank ชาร์จเข้าไปได้เลย หรือจะลากสายไฟอะแดปเตอร์ Type C เข้าไปก็ได้ ความปลอดภัยสำหรับการติดตั้งกลอนประตู digital door lock จะมีล็อกทั้งหมด สี่ อันเมื่อเราโยกการโยกขึ้นตรงนี้สำหรับประตูเปิดออกนอกนั้นควรติดตั้ง digital door lock เป็นอย่างมากเลยครับ แนะนำเพราะว่ากล้องวงจรปิดไม่ได้ช่วยคุณป้องกันนะครับ แค่ช่วยให้คุณ replay ภาพกลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าติด digital door lock ไปแล้วคือจบแน่นอน ที่นี่ที่ไหนครับหลวงพี่
วัดทอง
วัดดอนทองครับผม จังหวัดชลบุรีนะ
ชลบุรี
พานมันเป็นพานทองนะครับตรงนี้
พนัส
อ๋อพนัสนิคมนะผมนึกว่าพานทองโอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากเลยครับหลวงพี่ที่ไว้ใจครับผม อันนี้กุฏิสร้างใหม่ใช่ไหม
ใช่
หลวงพี่ติดตามมาจากไหนเนี่ย
ติ๊กตอกครับ
TikTok ติดตามไว้ตั้งนานแล้วพอกุฏิสร้างใหม่ปุ๊บก็เลยจัดการได้โอเคครับ ก็ติดตั้งได้หมดครับ ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามติดตั้งได้หมดเลย digital lock เราเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกครับผม ไม่ใช่แค่เป็น auto lock อย่างเดียวนะครับ สามารถตั้งให้เป็นโหมดทางผ่านได้ ระบบก็จะไม่ได้ล็อกอัตโนมัติตามที่เรากำหนดเวลาไว้ในแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ลองสแกนนิ้วมือเปิดดู อันนี้คือมันเข้าสู่โหมดแล้ว เปิดได้ ระบบจะบอกว่าโหมดทางผ่าน เราปิดประตูก็จะเปิดปิดเข้าออกได้ตลอดเวลาครับ ปิดปุ๊บเราอยากจะเปิดเราก็เปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องสแกนนะฮะทีนี้ถ้าเราอยากจะล็อกครับหลวงพี่ปิดเข้าไปเลย
อืม
ผมแนะนำเทคนิคเลยครับ กดตรงดอกจันเนี้ยค้างไว้เลยครับ กดค้างไว้เลย ค้างไว้ มันก็จะล็อกแบบนี้ ชั่วคราว
อืม
แต่ถ้าเราปลดล็อกใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาก็จะปลดล็อกไปตลอดเหมือนเดิม เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงวันและเวลาที่เรากำหนดเอาไว้แต่ถ้าเกิดเลยช่วงวันนี้ไปแล้ว
อ๋อ
มันก็จะกลับมาเป็น auto lock เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเราตั้งไว้แค่วันอังคารวันนี้วันเดียว
อ่า
ครับผม